ของเรานะครับ ก็เป็นการอบรมสัปดาห์ที่ 8 นะครับ วันที่ 21 กันยายนนะครับ ช่วงเวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 4 โมงนั่นเอง 2 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็ สัปดาห์ที่ 8 แล้ว สัปดาห์หน้าสัปดาห์สุดท้ายนะครับ สัปดาห์ที่ 9 ก็คือเป็นการทดสอบอย่างไงยังไงก็รบกวนทุกคนนะครับ เข้ามาเพื่อฟัง การแจ้งข้อมูลต่างๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็จบไว้เจอกันอีกทีก็ นู่นเลยครับ วันที่ 9 กับวันที่ 10 ตุลานะครับ นักเรียนนะครับ วันที่ 9 นะครับ วันเดียว ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะแจ้งนะครับ ว่าลงทะเบียนอะไรยังไงทีเดียวเลย เพราะว่าเดี๋ยวแจ้งสัปดาห์นี้เดี๋ยวลืมนะครับ ส่วนคุณครูแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ก็ วันที่ 10 ตุลานะครับ ตุลาวันเดียวจบ ตั้งแต่เช้าถึงเย็น นะครับอันนี้คือเป็นโปสเตอร์น่าจะเห็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แจ้งกันหมดแล้วนะครับ เราจะไม่แจ้งซ้ำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียเวลานะครับ วิเคราะห์เกมแข่งนะครับ เกมแข่งวิเคราะห์เกมแข่งตรงนี้นะครับ เกมแรกเป็นเกมของคุณครูอำนวยนะครับ แล้วก็คุณครูบี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเห็นชัดเจนนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เกมของคุณครูอำนวยนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้เกมมันนะครับ เป็นเกมที่สูสีกันมากเลยนะครับ แต่ผิดพลาดจังหวะเดียวนะครับ โอ้โหทำให้แพ้จุดเกิดแพ้ชนะได้นะครับ สีขาวครูอำนวยนะครับ ของบ้านนาสวนกับครูบี้นะบ้านวังตะเคียนนะครับ ตรงนี้นะครับ สีขาวเลือกเปิดเบี้ยตัวนี้แสดงว่าเป็นม้ายงขวาแล้วนะครับ นี่ครับ คือวิธีการถ้ามวยเป็นทรงทั้งคู่เนี่ย เราจะเปิดทรงที่แบบ ม้าขวาม้าซ้ายม้าเทียมเนี่ยจะได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ จังหวะนี้ครูอำนวยเดินม้ายงขวาครับ เดินเบี้ยขึ้นไป2ตัวนะครับ คุณครูบี้ก็ยังซ่อนรูปอยู่นะครับ ยัง ไม่รู้ว่าเป็นม้ายงขวาหรือม้าเทียมนะแต่ม้าซ้ายไม่ใช่นะครับพอขึ้นมาแล้ว ส่วนใหญ่จะดูที่ทรงเบี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ม้ายงขวาไปเต็มตัวเลยครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรครับเป็นการเปิดหมากครับ เปิดทรงจังหวะนี้เดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาครับ ขยายม้าขยายโคนครับ เรายังไม่รู้นะครับว่าคุณครูบี้จะเดินรูปอะไร แต่ครูอำนวยเดินม้ายงขวาที่เป็นทรงแล้วครับทรงม้ายงขวาเปิดแล้ว คนที่ได้เปรียบนะครับ เราต้องเข้าใจนะว่า เราได้เปรียบตั้งแต่เดินก่อนเนี่ย ได้ชิงจังหวะก่อนเนี่ย อย่าไปซ่อนรูปนะครับ ถ้าซ่อนรูปไปเนี่ย คนที่ได้เปรียบเนี่ยเดินก่อนอย่างเงี้ย มันจะเสียจังหวะเสียโอกาสในการชิงความได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแบบถ้าเรา ได้เดินก่อนเนี่ย เปิดไปเลยครับ เราจะเดินรูปอะไรอย่างเงี้ย เรา ฉวยจังหวะ ชิงโอกาสไปเลย เพราะถ้าคู่ต่อสู้รับผิด เราก็สามารถที่จะ ฉวยโอกาสชิงจังหวะได้เปรียบแล้วถูกไหมครับ แต่ถ้าเปิดก่อนแล้วไปเดินซ่อนรูปเนี่ย ก็กลายเป็นว่าเหมือนว่าเราเดินช้ากว่าคู่ต่อสู้นะครับ เนี่ย ก็ทำให้แบบว่า โอกาสในการ ชิงจังหวะฉวยจังหวะตรงนี้หายไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ แต่ว่ามันถึงแพ้เลยไหมไม่ถึงแพ้นะครับ แค่ทีเดินมันจะช้าไปนิดนึงถ้าเราซ่อนรูปนะครับ ต่อมานะครับ ก็ยังทรงๆกันอยู่นะครับ ก็ยังนี่ครับจังหวะนี้สีดำเดิน เบี้ยริมขึ้นมาเนี่ยครับ จะยึดครองเรือแล้วครับแล้วก็ จะพยายามเอาเปรียบนอกในวิธีการแก้ครับสีขาวต้องกินตัดเข้าในนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเปรียบถ้าไม่อย่างนั้นถูกกินฟรีนะครับ เรือขาวขาดอยู่เห็นไหมครับเวลากินแล้วเนี่ยเรือดำจะกินเรือขาวได้ ถ้าเดินตำแหน่งอื่นจะเป็นรองนอกในนะครับตรงนี้ไม่ค่อยดีละต้องกินตัดเข้าในเพื่อที่จะให้ไม่เสียเปรียบเบี้ยนะครับไม่เสียเปรียบเบี้ยแบบ ข้างนอกและข้างในนั่นเอง นี่จังหวะนี้เดินม้านะครับน่าจะเป็นรอง1จุดหรือเปล่าครับตรงนี้ครับเนี่ยกินเลยใช้เบี้ยกินไม่ได้นะครับ ใช้เบี้ยริมกินระวังเรือขาดนะครับ เรือขาดคือเรือมันถึงการชนกันเนี่ยครับ ทำให้ถูกกินฟรีเพราะฉะนั้นเลยต้องใช้เบี้ยตัวนี้กินออกไปถูกไหมครับ แล้วก็ เดินโคนเข้ามา คือตรงนี้ก็เป็นแต้มนะครับตรงนี้สีขาวเริ่มไม่ดีนะครับเสียเบี้ยตรงกลางๆเห็นไหมครับสีดำเสียเบี้ยข้างนอก น่าจะเป็น1จุดแล้วครับ จังหวะนี้ก็เดินขึ้นไปครับเป็นทรงแล้วครับ แล้วก็บุกแล้วครับ โจมตีจุดอ่อนแต่ว่าสีขาวเนี่ยครับเบี้ยตรงนี้เป็นจุดอ่อนแล้วนะครับต้องระวังให้ดีนะครับ ตรงนี้ก็คงยังไม่มีอะไรนะเพราะว่าไม่มีการ ถูกกินฟรีกันแน่นอนนะเพราะว่ามือระดับใหญ่ๆแล้วก็คือว่าเรา เดินตัวหมากชินหมดแล้วน่าจะไม่ถูกกินฟรีนะครับ แต่ดูวิธีการบุกของแต่ละคนนะครับ แน่เห็นไหมครับสีขาวลุยเลยครับ เดินเบี้ยขึ้นไปนะครับแต่ว่าเนี่ยเบี้ยริมเห็นไหมครับมันต้องเสียเวลาเฝ้าครับนี่เห็นไหมครับเรือเฝ้าทำให้แบบเรือลำนี้ไม่ได้ใช้งาน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้งาน โดยการไม่ให้เป็นรองเบี้ยนอกไว้ในนะครับแล้วก็ใช้เรือมากดหน้าขุนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จังหวะนี้เดินเบี้ยตัวนี้นะครับ เป็นแต้มที่แบบ คลุมเครือนะครับถ้าสีขาวกล้าเล่น แต้มเคมุดเลนเนี่ย คือแบบเอาเบี้ยให้เม็ดกิน2ตัวเลยครับ เนี่ยครับคือเดินขึ้นไปเนี่ยถ้าเม็ดกินใช่ไหมครับแล้วกินเนี่ยยอมเสีย2ตัวแต่ว่ามันเป็นเบี้ยแบบเบี้ยถ้ำนะครับคล้ายๆแบบแต้มโพงกระลอกอะครับ คือใช้โคนขึ้นไปได้เม็ดขึ้นไปได้เห็นทางไหมครับ ถ้าเบี้ยเดินขึ้นไปตรงๆปุ๊บเวลาใช้เม็ดกิน2ตัวเนี่ย มันติดแต้มโพงกระลอกอยู่นะครับเวลาใช้ม้ากินเนี่ย ใช้โคนปั๊มเข้าไปแล้วไปยืนบ่อตรงนี้ครับ ถ้าไปยืนได้นะครับแล้วสีขาวจะได้เปรียบ เพราะว่า เบี้ยโครงสร้างหน้าเบี้ยสีดำมันจะเป็นเบี้ยหมากฮอตไม่ดีนะครับอย่าไปเดินนะครับเบี้ยหมากฮอตนะครับ แต่จังหวะนี้ไม่รู้ว่าสีขาวเล่นแต้มโพงกระลอกหรือเปล่านะครับ อ๋อจังหวะนี้กินก่อนแล้วก็เล่นได้นะครับจังหวะนี้กินแล้วยังเล่นได้อยู่นะครับคือเดินเบี้ยขึ้นไปเนี่ย ถ้าเม็ดกินเข้าแต้มโพงกระลอกถ้าถอยเม็ดได้เบี้ยสูงถาวรนะครับตรงนี้ครับ ถอยเม็ดปุ๊บโคนกับเม็ดเขาติด นั่นเอง แต่จังหวะนี้ เนาะคุณครูอำนวยเลือกกินนะครับเลือกกินนะครับ เลือกกินทำให้ ทำให้คุณครูบี้ก็ต้องกินออกมา กลายเป็นเบี้ย ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าทิ่มขึ้นไปเนี่ยน่าสนใจนะครับ เบี้ยน่าสนใจนะครับปุ๊บจังหวะนี้เดินเบี้ยริมนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามีสาเหตุอะไรหรือเปล่านะครับ อาจจะป้องกันโคนขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นแต่ว่าเดินขึ้นไปเนี่ย ทำให้เบี้ยตัวนี้เป็นจุดอ่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเขายกม้ามาจับทำให้ตัวใหญ่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ตรงนี้ถ้าอยู่นิ่งเนี่ย จะไม่เป็นจุดอ่อนนะครับ อาจจะเป็นสร้าง2จุดอ่อนแล้วนะครับ จุดอ่อนเบี้ยริมทั้ง2ตัวเลยสีขาวนะครับ จังหวะนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับต้องเอาเรือมาคุ้มแล้วครับ กลายเป็นว่าเรือของสีขาว ไม่ได้ใช้งานทั้งสองลำเลยครับ ตรงนี้ครับจะเป็นข้อเสียเปรียบของสีดำอยู่นะครับ เห็นไหมครับเพราะต้องป้องกันเบี้ยเนี่ยไม่งั้นถูกกินเบี้ยฟรีทั้งสองตัวเลยเบี้ยริมเนี่ยครับก็ดูวิธีการตีของครูบี้แล้วครับ จังหวะนี้เริ่มเอาโคนมาแล้วครับ กินกันเตรียมครับเอาเรือขึ้นมาเนี่ยถ้าซ้อนเรือเนี่ยมีสิทธิ์จะได้กินเบี้ยริมฟรีแล้วนะครับเพราะโจมตีจุดอ่อนเนี่ยครับ แต่จังหวะนี้ คุณหน่วยเดินโคนขึ้นไปครับ ครูบี้เดินเรือออกคลองนะครับ ตรงนี้ก็ดูครับ ดูแนวทางการบุกนี่จังหวะนี้ทิ่มสูงครับ เม็ดกลับไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ เม็ดตายแล้วครับ เพราะว่าเอาขุนแบบว่าขุนไปบังตาเม็ดอย่างเงี้ยครับเนี่ยตรงนี้น่าจะ เป็นรองค่าหมาก1 บาทนะครับ1 บาทต่อ2 บาทนั่นเอง เห็นไหมครับ เม็ดตรงนี้ครับ2 บาท เบี้ย1 บาทเนี้ยสีขาวขาดทุน1 บาทตัวนี้ไม่ดีนะครับ ถ้าขาดทุนแบบนี้ก็ทำให้แบบเสียเปรียบแล้วนะครับ เดินเรือออกมาจังหวะนี้เห็นไหมครับ คือ เบี้ยริมเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่เดินเบี้ยริมขึ้นไปเนี่ย โคนเราไม่ต้อง ไปเสียเวลาไปการคุ้มครองเห็นไหมครับ เรือก็ไม่ต้องเสียเวลาคุ้มครองเนี่ย เพราะฉะนั้นการเดินเบี้ยริมในตอนนี้การสร้างจุดอ่อนเนี่ยอาจจะไม่ดีนั่นเอง นะครับ จังหวะนี้มีแต้มนะครับ ถ้าสีดำเดินม้ามาลุกเนี่ยได้กินเม็ดฟรีเลยนะครับ ม้ามากระโดดลุก เห็นไหมครับลุกคาดกินเม็ดนะครับ ใช้เบี้ยหงายกินเนี่ยใช้เบี้ยกินเม็ดเป็นเบี้ยหงายเนี่ยได้เปรียบอีกนะครับ จังหวะนี้ อ๋อจังหวะนี้ ใช้เลือกใช้กินเม็ดเรียบๆนะครับ แต่ถ้าใช้ม้ากระโดดมาลุกเนี่ยเห็นไหมครับ ทางสีขาวถูกเสียเม็ดฟรีนะครับแต่จังหวะนี้แค่แลกกันนะครับแลกกันแค่เป็นรอง1 บาทนะครับ ถัดมา เลยใช้ลุกลุกตำแหน่งนี้ก็ได้มากินเบี้ยตัวนี้ฟรี เห็นไหมครับ แต่ถ้าเมื่อกี้เนี้ย เราได้กินแบบว่าลุกอีกทางหนึ่งทางเนี้ยครับลุกได้กินเม็ดฟรีแล้วก็ค่อยมากินฟรีทีหลังเห็นไหมครับเบี้ยตัวนี้เราเป็นนะครับเบี้ยตัวนี้มันเป็นเลยก็คือว่าเป็นเม็ด เป็นเบี้ยหงายได้โจมตีเข้าไปอีกนั่นเองแต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้คือ ได้เหมือนกันนะครับได้กินฟรี กินเข้าไปอีก เจ้านี้ได้ลุกหนึ่งทีนะครับ สีดำต้องแก้ไข กด เห็นไหมครับสีขาวก็มีสวนอยู่ตลอดนะครับมีสวนอะไรตลอดอยู่เลยนะครับ แต่ว่าค่าหมากเนี่ยครับมันเป็นรองสีดำเพราะว่าเห็นเม็ดไหมครับเม็ดดำเนี่ยแนวมุมมองเม็ดดำเนี่ย เลื้อยขึ้นมาได้ครับแล้วโคนขึ้นมาได้โจมตีได้เนี่ยทางสีดำจะดีกว่าสีขาวนะครับตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราได้เปรียบนะครับถ้าเรารู้ว่าเราได้เปรียบนะครับ เรา ทำยังไงก็ได้นะครับให้ตัวหมากเพียงพอต่อการลุกจนก็จะได้เป็นผู้ชนะแล้วนะครับ เช่นไล่ให้เหลือเรือหนึ่งลำไม่ได้เบี้ยหงาย3ตัวขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับคือการสรุปหมากนั่นเองนะภาษาหมากรุกคือสรุปหมากนั่นเอง แต่ถ้าเราเสียเปรียบนะครับสีดำตอนนี้ได้เปรียบอยู่ถูกไหมครับแต่ที่สีขาวเสียเปรียบเนี่ย เราต้องคิดแล้วนะครับว่าเราต้องเอาแค่เสมอครับอย่าไปคิดเอาชนะเลยนะครับ เพราะว่า คนเสียเปรียบถ้าคิดชนะแพ้เลยแพ้ทันทีเลยแต่ถ้าเอาแค่เสมอยังมีสิทธิ์ได้อยู่นะครับยังมีสิทธิ์เสมอทันอยู่ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราเสียเปรียบได้เปรียบเนี่ย อันนี้เริ่มแย่แล้วนะครับกลายเป็นว่า สถานการณ์ก็เลวร้ายไปเรื่อยๆทำให้เราไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงทำตัวว่าตัดเสมอดีไหมหรือว่าเก็บไว้เพื่อชนะอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราได้เปรียบนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงการแลกตัวหมากนะครับเพราะว่า ตัวหมากบางทีมัน ถ้ามันมีตัวเยอะๆเนี่ยเราสามารถโจมตีได้แรงกว่าเร็วกว่าถูกไหมครับแต่ถ้าเราแลกตัวหมากหมดเนี่ยบางทีมันละลายออกปุ๊บตัวหมากไม่พอลุกจนก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ มันเป็นหลักการนะครับเมื่อลูกหมากได้เปรียบ พยายามหลีกเลี่ยงการแลกตัวหมากนะครับแล้วก็ ต่อมาก็คือถ้าลูกหมากเสียเปรียบนะครับพยายามละลายตัวออกให้หมดนะครับ วิธีให้เสมอคือแลกเรือออกให้หมดเลยนะครับถ้าแลกเรือออกหมดเนี่ยโอกาสเสมอสูงเลยนะครับเพราะว่าเป็นหมากบกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ จังหวะนี้เปิดแล้วครับใช้ม้าจะกินเรือแล้วเรือเปิดกินโคนด้วยครับโอ้สีดำมีแต้มนะครับมีแต้มศอกดีนะครับ สีขาวเลยต้องเลือกเอาม้ามาปิดแต่ว่าตรงนี้ไม่ดีแล้วนะครับ เอาม้ากินเรือเขากินเรือติดเรืออีกนี่จังหวะนี้ใช้เรือกินม้าเลยก็ได้นะครับเรือกินม้า เห็นครับเขาเรียกว่ากินแยกล่างครับ มันผูกกันอยู่เรากินแยกล่างปุ๊บเวลาใช้เบี้ยกินเราม้าไปกินเรือเหมือนได้กินม้าฟรีๆตัวหนึ่งเห็นไหมครับ จังหวะนี้จริงด้วยครับ ครูบี้กินแยกล่างเลยครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ได้เปรียบแล้วได้เปรียบอีก4 บาทเห็นไหมครับ ก็เลย ได้เปรียบเยอะครับม้า1ตัวเม็ด1ตัวเนี่ย6 บาทแล้วนะครับ สีดำก็ต้องพยายามแบบหงายเบี้ยให้ได้เอาเม็ดมาโจมตีคนมาโจมตีนะครับน่าจะชนะ อ๋อจังหวะนี้น่าจะพลาดตรงนี้ครับ นี่ก็เดิน เบี้ยกินเบี้ยฟรีนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับจาก6 บาทกินเบี้ยเป็น7 บาทแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็7 บาทปุ๊บทีนี้ก็ ไปหงายหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับหงายกิน จังหวะนี้กินโคนมีแต้มอะไรหรือเปล่าครับ ความจริงเอาเรือมากดน่าจะดีกว่านะครับ เอาเรือมากดเนี่ยครับ มุมมองดำนะครับเอาเรือมากดขุนเนี่ยครับ เรือมากดโคนให้เปิดเนี่ยครับได้กินฟรีหรือเปล่าครับ น่าจะได้กินฟรีนะครับเขาต้องใช้เรือผูกอะไรเอาเม็ดปั๊มเข้าไปอีกเนี่ยครับ ลุมกินตัวโคนจุดอ่อนเนี่ยครับ โอ้จังหวะนี้นิดเดียวครับกลายเป็นถ้าอย่างเงี้ยเสียค่าหมากก็คือว่า จาก4 บาท โคน3 บาทถูกไหมครับก็ขาดทุน1 บาทจากได้เปรียบ7 บาทอย่างเงี้ยก็จะเหลือ6 บาทอะไรเงี้ยครับคือมันจะขาดทุนลดหลั่นลงไปแต่ว่าจังหวะนี้เอาเรือมากดได้กินโคนฟรีนะครับ ถ้าเอาเรือมาคุ้มโคนเอาเม็ดปั๊มเข้าไปอีกเห็นไหมครับจังหวะนี้ มันเป็นทริคนะครับ ขุนเนี่ยยังไงเอาเรือมากด ทำให้โคนเปิดไม่ออกนะครับ เราต้องจำการกดไว้ให้ดีนะครับ จังหวะนี้ก็แต่ก็ได้เปรียบนะครับอันนี้คือหงายเพิ่มค่าหมากนะครับสีดำ น่าจะได้เปรียบนะครับอยู่ที่ว่าเราจะปิดเกมยังไง ลุก หงายอ้อจังหวะนี้น่าจะจนนะครับ mate in two ครับ2 ทีจน เนี่ยเบี้ยหงายลุกแล้วก็เรือลุกจนนะครับ ถูกต้องนะครับอันนี้คือ โหสีดำก็บี้มาดีครับคือได้เปรียบ 7-8 บาทแล้วก็ลุกจนเลย เกมที่สูสีนะครับเกมนี้ม้ายงขวาเจอม้าเทียม นักเรียนนะครับสามารถ เดินทรงแรกๆนะครับเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับม้ายงขวาเดินยังไงม้าเทียมเดินยังไงอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับวิธีการเดินของแต่ละคนก็ ลอกเลียนได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ หลักๆแล้วทำให้เรือข้างล่างนะครับโล่งๆไว้ครับจำสูตรนี้ไปนะครับ โอเค